นำเสนอการยิงยาแนวขอบอลูมิเนียมครับ เราจะใช้ยาแนวยิงให้เต็มร่องก่อนนะครับ พอเรายิงเต็มเราจะใช้น้ำซันไลต์ฉีดให้ทั่วครับ แล้วใช้กระป๋องซิลิโคนที่หมดแล้วมาขูดเพื่อให้ได้แนวที่ตรงและสวยงามครับ ใช้กระป๋อง พอขูดได้เส้นตรงแล้วใช้ซันไลต์ฉีดอีกรอบแล้วใช้นิ้วปาดให้เนียนครับผม ถ้าเปื้อนขอบอลูมิเนียมก็ใช้ผ้าเช็ดออกได้ครับ แค่นี้ก็จะได้ยาแนวที่สวยงามครับผม